ครับผมพี่น้องมาต่อนกคือเก่าครับพาข้าพี่น้อยมายองคือเก่าพี่น้อง จังไดก็มารอลุ้นรอชมนะครับเนาะว่าสิมานบ่มานพี่น้อง หืม นี่เสียงนกปลาอยู่พี่น้อง อืม เสียงนกปลาขันอยู่พี่น้อง นะครับ ทำเลครับผม บรรยากาศทำเลพี่น้อง ผมติด ปลายนิ้ว ครับผมสำหรับขึ้นหมานบ่าวต้องนะครับเนาะ ขอตะล็อกพี่น้องขอตะยางไก่พี่น้อง จัดให้แต้มสวยๆพี่น้องโอ้ดูดันนกตัวนี้ดูดันพี่น้อง ครับ เต้นสุยนกตัวเต้นไปเต้นมา กันบ่ติดขึ้นกวนกับม้วนคุบแล้วนกตัว <laughs> อืม นี่ครับบรรยากาศครับแดดกำลังแยงแซมพี่น้อง คนนะเบิ่งกรรมการรถพี่น้องคนนะ หัวซองกาบลาบอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีแห้งครับแดดกำลังขึ้น ทำเลก็งามพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ